สวัสดีค่ะ
เจอกับพวกเราเหมือนเดิมนะคะบีมค่ะ
วันนะคะ
วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษมาแนะนำตัวไป
ชื่อปื้มค่ะ
ลูกหยีค่ะ
โอเค
เย้ สองคนนี้เคยมาทำการ reaction กับเราในหลาย
ใช
ๆ คลิ่ปแล้วก็สามารถไปเลื่อนดูกันได้นะคะ วันนี้จะมาทำการ reaction อะไรว่าไปเลยบุญ
เป็นการ comeback ของน้อง ENHYPEN ตบมือตบมือตบมือ
แต่เดี๋ยว
ว่า
ขายน้องให้ด้วยดิ
เออ เพราะว่าปื้มยังไม่รู้จักกันเอง
ใช่แต่นี่ก็คือ
แค่แบบผ่านๆ
มัมหมี
มีรอช้าไหมแล้วก็ไปดู MV น้อง
เดี๋ยวเราจะ
TAMED-DASHED กัน
ให้ดูแล้วให้ปื้ม mark ว่าคนไหนชอบคนไหนเราจะขาย
แล้วตอนนั้นมีฝากไว้อยู่แต่เดี๋ยวมาดูใหม่อีกรอบหนึ่ง
ใครไม่รู้ทุกคนตอนนี้น้องมาแล้ว4 โมงเป๊ะพอดีตอนนี้ ไปดูกัน
เขาบอกว่า เพลงเกี่ยวกับเด็กมัธยม มายัง
อันนี้ใช่ไหมใช่ยัง
มายังนี่มายังนี่มายัง
อันนี้แหละมาแล้วอันนี้ละใช่
อุ๊ย
อันนี้ teaser ป่ะโอ๊ยอันนี้ของจริง
ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงยัง
มึง49 โอ้โห
เก้าที
เออแปะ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 
หูดับเลย
6 5 4 3 2 1 let's go
อุ้ย
อุ้ยนิกกี้
ไม่สดใสละไม่สดใสละเรารู้สึกว่าโทน อุ้ย
รีบตัดสินใจรีบตัดสินใจ
น้องมีพลังเหรอ
น้องแค่อยากหยิบลูกรักบี้หรือเปล่า
อุ้ย
ผัดคิ้วหลากมากเมื่อกี้
โอ้ยแกแบบว่า แกเลย
โอ้ย เอี้ยสดใสจริง
สุดค่ะรู้สึกมาก หัวมากอ่ะ
คนมัธยมมาก
อุ้ยเด็กอุ้ย อุ้ย
แขนเจ๊กอ่ะ
แต่ทันครู
มา
ตรงนี้
โอ้
โอ้
พี่เซิง วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าอีกแล้วเมื่อกี้
แต่ถ้าเต้นดูแบบว่า
ดูเบานะรอบนี้อ่ะ
เอ้ยยังไม่จบเพลงยังไม่จบเพลงนะ
ยัง อุ้ยเข้าป่าของจริง
อุ้ย
อุ้ย
เป็นทางนี้เหรอ
อะไรอ่ะ
มีพลังว่ะ
อะไรอ่ะเอ้า
อุ้ยเฮียอุ้ยอุ้ยไม่หรอ
แวมไพร์เหรอ
อุ้ยโดนแดดแล้วไม่
โดนแดด
แดดเออ แต่อันนี้ก็แดดนะ
อันนี้ก็โดน แต่อันนี้ก็แดดแล้วจัดด้วย
มันคนละสถานที่ไง
เออ โอ้ยทำไม
อุ้ย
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 โอ้ยเวียนหัว ตาลาย ลมที่หล่อนะ
อุ้ยเจ็บกระโปรงไม่เกงหนัง
กางเกงแบบกระโปรงเออ
เอ้ยเออกางเกงกระโปรง อุ้ยปากโตโตหล่อมาไหว โอ้
โอ๊ย
พ่อลอยได้
สูง
โอ๊ย
โอ้เอ
เออ
อ
ไม่อยู่แล้วบนพื้นจะอยู่บนฟ้า
อุ้ย
เขามีพลัง
เหมือนเป็น
มันตายแน่ๆแล้วแหละ
อ่ะ
โอ้
โอ้ถ้าก็มีโยนบอลด้วยเหรอ
ตอนกูเหมือนเป็นคนดำเนินเรื่องต่างๆอ่ะ
จริงเหมือนเป็นแบบ
สังเกตตั้งแต่แบบ
จุดสูงสุด
อืม
หล่ออ่ะ
ผมชมพูที่ดูหล่ออ่ะมึง
ผมชมพูหล่อ
มาแล้วพ่อหนุ่มกลางร่ม
ไม่
เฮ้ยเหมือน MV ญี่ปุ่นเลย MV ญี่ปุ่นที่กลางร่มอ่ะ
ไม่ข้างหลัง
แล้วทำไมถึง
อยู่คนเดียว
หนึ่งสองสามอย่างเงี้ย
หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สาม
อุ้ย ไม่มันออกมาจากป่าได้
ออกมาจากป่า
เออใช่
เหมือน feel เหมือนหมีออกมาอย่างเงี้ย
เออสรุปพานีมาหรือว่า
ไม่มึงแต่ว่า
เดี๋ยว
เออเดี๋ยว
พูดเดี๋ยวพูด
ค่อยพูดเดี๋ยวค่อยพูด
บอกตัวเองใช่ไหมเมื่อกี้ ไม่คิดจะบอกเพื่อน นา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 โอ้ดูน่ารักคือ
แต่ถ้านี่ก็รักนะ แต่ถ้านี้ก็จำก็ปวดไหล่นะ
น้องเจใส่เนี่ยเฮ้ยเขาคนหล่ออ่ะ นานานา น้องเจนะน้องเจเมื่อกี้
นี่คือหล่อมากเลยอะ คุณ
9951จริง
นิกกี้วิ่งมาที่หลัง
ไปเอาลูกบอล มา
แต่ว่าบอลมันต้องมา
โอ้ยังไม่จบ
เนี่ย
น้องบอกว่าตอนจบจะพีค
มันจะปาลูกบอลใส่กล้องไหมลูก
<laughs> เพราะใส่หน้ามึงนั่นแหละ
แล้วก็แตกเหรอ
เอานี่ไงเรามาเก็บลูกบอลแล้วเมื่อกี้น้องก็วิ่งมาที่หลัง
มึงลูกบอลอยู่ทะเลเมื่อกี้อะ
แปลว่าป่ากับทะเลมันต้องมีอะไรเชื่อมกันหรือเปล่า
teleport ได้
ใช่
feel เหมือน teleport อย่างเงี้ยแบบแป๊บแล้วก็จะเปลี่ยนชุดเองได้ด้วยเหรอ
คนละฉาก
กำลังอึ้งอยู่
นางอึ้งจริงไม่เป็นไรดูมาอีกรอบ
เออดูอีกรอบดูอีกรอบเออเราค่อยแบบว่ามาเอามาคิดมา recap อะไรอย่างเงี้ยโอ้
Recap ว่ะไม่ช่วงรีคง recap ว่ะ
ยมี recap ว่ะ
คืออะไรอะ
recap ก็ cap ฉาก
ดูแบบ
เออแต่ละ
ฉากไหนแล้วก็
ฉากนี้
ซีนแต่ละซีน
วิเคราะห์
เป็นยังไง
แบบเอ้ยซีนนี้เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เอ อใหม่เอาใหม่เอ้ยแต่เปิดมาก็นิกิอยู่กับลูกอันนี้แล้วนะ
ใช่
รักบี้หรอ
ไม่แล้วเพื่อนเหมือนน้องจะเก็บนะ เนี่ย
แต่หรือว่าตอนแรกเก็บไม่ได้ แต่ว่ามันอยู่ใกล้มากกว่า
เหมือนลองใช้พลังเหรออะไรแบบนี้หรอ
แต่เนี้ยฉากเนี้ยคือแบบ
แต่เนี่ย
เนี่ย
แต่เนี่ย
แต่เนี้ย
แต่เนี่ย
น่ะ น่ะ
หล่อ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 
ใช่ เจ๊หล่อมากเลยค่ะ
โอ้ เลยค่ะ
อุ้ยเนี่ยหล่อมากอะ
เนี่ย You of In เหรอเขียนอะไรวะเนี่ย
เจฟหล่อดูน้องนิกกี้สูงกว่าฮีซึงแล้วปะ
ถูกมาแล้ว มึงจะเต้นแรงเกินเพลง
เจ๊คือแบบกัดปากตลอดเลย
อุ้ยแต่เจฟหล่อหนุ่มออสมากอะ
อากาศมากเลยว่ะ
ออสเตรีย
บายบาย
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
แต่ผมเนาะ
อุ้ยชุดดำในทะเลไอ้ในป่าดี นานานา
ถ้าเต้นเหมือนจะไม่แรงแต่ก็แรง
แต่ก็แรง
high school จริงๆอะ ไม่อันเนี้ยเหมือนมันติดอะไรสักอย่างที่
พี่ซึงเหมือนหยุดไว้เหรอ
ซึงใช้พลังเหรอ
มันเป็นพลังของทีซึงหรือว่าไง
เห มือนจองวอนสะดุด
ไหน
ลืมปิดซับเลย อยู่ฝั่งซ้าย
เออ
นิดหน่อย
จริง จริง
อ๋ออันนี้เหมือนทีแรกจะจับลูกบอลไม่ได้หรือเปล่าลูกบอลลูก้เนี้ยลูกบอลสีไม่สีเมื่อกี้ไง
โอ แล้วอันนี้จับได้เหรอ อ๋อ
อันนี้ใครอ่ะซอนอู
ซอนอูไง
คนที่ไม่เมื่อกี้คือใครอ่ะ
ซอนอู
ใช่หรือจองวอน
ซอนอูจองวอนมาห้าม
จงวอน หล่อแบบ
หล่อ
หล่อเรียงแขกเลย
ตัวคือไก่ครับ
กระแทกความหล่อหนึ่งแมตช์ไป
หล่อมากแกโอ้ย โตเร็วกันมากเลยอ่ะ
อันนี้หล่ออ่ะ
หาทำดูเฉยบอ
แอคแอคแอคด้วย แซ่บมาก
หรือว่านิกกี้กับซอนอูจะแบบว่า
ร่วมมือกันเหรอ
เออ
เพราะลูกอันนั้นอยู่ในมือน้องนิกกี้บ่อยมากเลย แต่อันนี้1 2 3คือยังไงวะ
ลมไม่พอขนาดลมไม่พอเปล่าก็เลย
สามคน
ไม่ไม่กลัว
ไอ้เจ็บว่ะ
ไม่แล้วทำไมถึงใส่ชุดไม่เหมือนเพื่อนสามคน
โอ๊ย
ใครอ่ะใครสามคนไม่เหมือนเพื่อน
นี่ไงใส่ชุดไม่เหมือนเพื่อนอ่ะ
ไหนวะ ทำไมอ่ะ
เนี่ย สามสี่คน
สี่โ
อุ๊ย
เหมือนจะเป็นชุดนักเรียนแล้วก็สามคน
อ
เออ
เป็นชุด
อุ้ยน้องเลอะมาเลยนี่คนนี้คนนี้คนนี้คนที่ใส่ชุดนักเรียนเลอะมาเลย
เออ
อุ้ยโซนูก็เลอะ
อ๋อ
ก็ไปในป่ามาไม่ใช่หรอ
ว่าใช่ ว่าใช่ว่าใช่
พูดสินี่รีแท็ก
ยังเดี๋ยวไงเดี๋ยว
แล้วก็เดี๋ยวต้องกลับมาวนใหม่เลย อุ้ย หล่อจ้ะ ผมเปียก เออเออ นานานา แล้วน้องนิกิผมยาวอะไปไหนอะ
โอ้
น้องนิกิอะผมยาวอะไปไหนอะ
ไม่ค่อย teaser
มีแค่ในบัมในรูปในบัม นี่เห็นไหมมันโยนลงไปในทะเลแล้วแต่ว่าน้องนิกิไปหยิบมาจาก
ไม่มันคนละสี
ในป่า
มันคนละสีกันรูปนั้นอะ
จริงเหรอ
เนี่ยเห็นไหมชุดน่ะมันไม่เหมือนกันชุดนักเรียนแล้วก็สามคนใส่ชุดสูท
ซัมเมอร์ซัมใจ ยัง
นี่ไงอันนี้น้องหยิบได้แล้วที่แรกอะเหมือนจะแบบรูปนี้จะหยิบไม่ได้
หยิบไม่ได้ เก็บแล้วจะไหม้
กูอยากวิเคราะห์อะแต่ว่ากูไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะเข้าใจปะ
เราร้อน
<laughs> อยากวิเคราะห์แบบเอ๊ะใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
จบกันไป
เมื่อกี้เราไม่ได้ recap ในการ
เมื่อกี้ก็บอกอะไรให้พูด
recap 3-4 รอบ
เออยังไงอะอัน
อันไหนมึง
ไม่
นี้เล่า
เล่า
คือทฤษฎีที่ไปเจอมาในทวิตเตอร์ขออนุญาตเจ้าของทวิตนะคะ
เออ
คือที่กูส่งให้มึงดูอะ
นี่เป็นการ์ตูนเนาะอนิเมะ
เออเป็นอนิเมะ
เขาวิเคราะห์ว่ามีเหมือนมีความคล้ายคลึงกับเรื่องอะไรนะ
อะไรนะมันชื่อเรื่องอะไรนะ
ภาษาไทยมันพันธสัญญาเนเวอร์แลนด์อะแต่จำภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วคือเหมือนมากเพราะว่าตอนฉากออกมาจากป่าแล้วมาเจอทะ
อืม
เออ
เลอะคือถ้าเกิดเขาอะดูอยู่แล้วเขาดูเรื่องนี้อยู่แล้วดูจนจบแล้วอะ คือถ้าเกิดฉากในนั้นก็คือเป็นโรงเรียนเพาะเลี้ยงเด็กเป็นฟาร์มเด็กอะเอาไว้ให้ยักษ์กิน
แต่ว่าน้องเป็นเหมือนเป็นบ้าน ชื่ออะไรว่าบ้านเลี้ยงเด็กคือเขาเรียกว่า
บ้านเลี้ยงเด็ก
ก็บ้านเลี้ยงเด็ก
ใช่
ก็บ้านเลี้ยงเด็ก
เออ
มันมีชื่อดีกว่านี้ไหมบ้านเลี้ยงเด็กเหรอ
อันนี้กำพร้า
ที่เป็นเออ
ใช่ป่ะ
ใช่เป็นสถานเด็กกำพร้า
สถานเลี้ยงเด็ก
อ่า
แล้วฉากที่แบบค่อนข้างมั่นใจว่าเหมือนก็คือตอนออกมาจากป่าแล้วมาเจอทะเลคือถ้าเกิดในการ์ตูนอะ
เออ
อืม
มันก็เป็นน้องคือหนีออกมาแล้วก็ไปอยู่ในป่าแล้วคือมันจะมีประตูนึงที่เชื่อมมาหาโลกมนุษย์อะคือน้องมาอยู่โลกยักษ์กัน
อืม
อืม
อ่า
เป็นอาหารยักษ์แล้วคือพอหนีออกมาไปอยู่จะเข้าไปโลกมนุษย์คือเปิดประตูมาแล้วเจอทะเล
อืม
แล้วอันนี้คือน้องก็เจอทะเลแล้วก็ชุดที่ใส่อะในเรื่องอะจะมีเด็ก3 คนที่เป็นแบบ
รู้ความลับ
รู้ความลับดำเนินเรื่องพาน้องๆหนีออก
อืม
อ๋อแบบเมื่อกี้เหรอที่ใส่ชุดนี้เหมือนกันปะ
มา ใช่แล้วเมื่อกี้คือแบบใส่
มีซองฮุนจองวอน
แล้วชุดแบบนั้นอาจจะเป็นชุดที่เหมือนแบบ
เจ
เจ
ว่าใส่ไป หาใส่ไปหายักษ์อะเหมือนแบบว่าเอาเด็กคนนั้น่
ใช
ออกไปให้ยักษ์กินอย่างเงี้ยจะเรียกว่าอะไรอะ
คือแบบเราคิดว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้อง
อ้าวแล้วทำไมตอนแรกถึงจับลูกไอ้นั่นไม่ได้
ไม่รู้ว่าลูกอันแต่อันเนี้ยไม่รู้แต่ว่ามันเหมือนแบบมันมีความคล้ายกับอันนี้เรื่องนี้เฉย
อันเนี้ยไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องอะไร แต่เป็นรูปแห่งความลับอะไรสักอย่าง
ที่เราบอกมันเขียนว่าอะไรวะภาษาอังกฤษเป็นตาเหมือนที่เสื้อน้องไหมอะ ไม่มันมีอีกด้านนึงเฮ้ยลูกสีน้ำตาลป้าที่หยิบไม่ได้อะ
ใช่
ใช่ตรงทะเลอะเป็นลูกสีขาวและอีกลูกหนึ่งอะอีกสีหนึ่งอะ
ตึ๊บ อีลูกเป็นสีน้ำตาลแต่ไม่เห็นตาเลยวะมันเป็นแค่แบบผักรอยผัก
อะไรสักอย่างปะ
ทุกคนลองไปดูกันได้นะ เรารู้สึกว่ามีหลาย ๆ ฉากที่เหมือนกับใน MV มาก
อืม
ๆพันธสัญญาเนเวอร์แลนด์มีใน
ทฤษฎีขายกัน
Netflix นะคะ มีทั้งสองซีซั่นเลย แต่ MV สนุก มีความเต้น high school จร
เออิ
ง ๆ
มันแต่มันดูเบาขึ้นเนี่ยรอบเนี้
ที่แรกแบบ
อันนี้ไม่
มันจะ
ยถ้า
หลอกอันนี้ไม่
สดใส
เต้นอะ
หลอกไง
จริง ๆ หรอแบบ
มันเป็นแบบเบาแต่ว่า
พลิ้วพลิ้ว
เออเออแต่ก็แบบ
เออ ปกติน้องจะเต้นแบบ
เออใช่น้องเออน้องจะ
หนักแน่นแบบตึง
แล้วคือดนตรีมันติดหูมากเลยนะ
แต่อันนี้ก็ยังมีตึ้งตึ้งอยู่แต่แบบว่าเป็นตึ้งตึ้งที่แบบ
ตึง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 
สดใสน่ารัก
แต่ว่าที่แรกอะไม่เชื่อนะว่าจะสดใสอะเพราะแบบ
เออจริงไม่ชอบแกงอ่ะ
ผ่านมาไม่ได้สดใสเลยอะ
แต่นี้ดู
ทำคอนเซ็ปต์
สดใสที่สุด
สดใสที่สุดเท่าที่ผ่านมา
สำหรับเพลงไตเติ้ล
ลองเออใช่ใช่
ถ้าผ่านไปไทเติ้ลใช่ ก็ต้องรอดูเพลงอะไรนะเพลงที่สองอะเขาเรียกว่าเพลงอะไรนะ
B-side เพลงโปรโมทแต่ยังไม่บอกมาว่า
ลองก็ลองไตเติ้ลนี้ ไม่รู้ว่ามัน
ว่าจะเป็นเพลงไหนว่าจะเพลงอะไร
เพลงไหน แต่พี่ฮีซึงมีพลังอ่ะมึงก่อนหน้านี้ไม่เคยแบบว่า ไม่เคย
เหมือนจะมีพลังกันแต่
เฮ้ยเขามีพลังกันเขาเหมือนไม่ใช่มนุษย์อะมึง
เออว่ะแต่ว่า ฮีซึงกับเจอ่ะ
เขาเคยคุยกันผ่านกระแสจิตไง
ใช่เคยคุยแบบนั้นแต่ว่าฮีซึงแต่ฮีซึง
เราทำบ้างไหม
ไม่ได้นะไม่รู้เรื่องเลยนะ
แต่ฮีซึง มึงแต่ว่าฮีซึงในไอ้นั้นนะที่ใส่ชุดที่มึงบอกว่าถ้าอีกสามคนนั่นแบบ เหมือนเป็นพวกเดียวกันใช่ไหม
อืม
อืม
แต่ว่าฮีซึงไม่ได้ใส่ชุดเหมือนเจเมื่อกี้มีเจซองฮุนแล้วก็จองวอนถูกไหม
ไม่มึงเขาเป็นพวกเดียวกันแต่ว่า
ไม่ใช่คนที่
สาม
ไม่
ใส่ชุด
คนนั้นเป็นความ
เหมือนแบบ
มีซอน
ลับเหรอ
ไม่กูแค่เที่ยวว่าแบบ
อูมีจองวอนมีจองฮุนไม่ใช่เหรอ
สามรู้ว่าสามคนนี้จะมีพลังแล้วก็แบบที่เหลือยังเป็นแบบยังกลายเป็นมนุษย์อยู่แล้วอีกสามคนคือแบบ
อ๋อ
โดนน้องซอนอูแบบนั่นไปแล้วอะ
เออเพราะว่าซอนอูเป็นคนเดียวที่ใส่เหมือนเสื้อดำเสื้อสีดำอ่ะ
คือน้องอูจะเป็นแบบมาม่าใน
ใช่คลุมผ้าคลุม
เออผ้าคลุม
จะพิเศษกว่าคนอื่นหรือเปล่า
ใช่หมาย
เออ
เพราะว่าเขาดูมีอะไรมากกว่าคนอื่นไง
ถึงพิเศษนั่นแหละ
ใช่
แต่นิกิก็ดูเหมือนแบบว่า
เออน้องนิกิเริ่ม
ดูมีดูเชื่อมโยงป่ะเพราะว่าเป็นคน
นี่เกียร์เป็นเหมือน feel ลูกสมุนของซอนอู
ลูกสมุน
ลูกสมุนใช่
เราจะเรียกไงเออมันก็นึกคำไม่ออกอ่ะ
ใช่มันเป็น <laughs> เขาไม่ออกอะเออ
อ้าวแต่ว่าซองฮุนก็ใส่ชุดสูทแนวเดียวกันกับซอนอูนะ
ซอนฮุนเมื่อกี้มีอะไรที่แบบดูนั่นมั้งวะ
หรอ
หรอเออ ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะ
อันนี้จริงอันนี้จริง
ดูไม่รู้ว่ามีอะไรเวทมนต์ใดๆไม่อะ
ยังไม่มีเวทมนต์คนที่แบบว่าเห็นได้ชัดก็จะมีซอนอูแล้วก็มีนิกิ
แต่น้องซนอูดูเป็นคนดำเนินเรื่องมาตั้งแต่กีเวนทักเก้นเลยนะ
อืมใช่
Yes
น้องก็ดูเป็นคนดำเนินเรื่องมาตลอด ก็ต้องรอดูกันต่อไปเรื่อยๆว่าจะเป็นยังไงผลสุดท้ายแล้วใครจะมีอะไรยังไงเกิดขึ้น
ใช่ดู story ต่อไปว่าจะเป็นยังไง
เอาเป็นว่าฝาก comeback ครั้งนี้ของน้องๆ ENHYPEN ด้วยตอนนี้เราดูก็ใกล้จะล้านแล้วนะ
ใช่
ล้านหรือยัง
อุ้ยล้านแล้วแหละตอนเนี้ย
คิดว่าน่าจะล้านแล้วแหละน่า
มีล้าน
ล้าน
ล้านแล้ว
แล้ว
แล้ว
คอนเกรสสำหรับ1 ล้านวิว
1,100,000ปะ
1 ล้าน 100,000
100,000 แล้ว
1,100,000
27 นาทีเองนะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
เก่งมากเลยเด็ก
ก็จะขายเด็กให้ปื้มไม่ใช่เหรอ
เออปื้มชอบไทยอเร็ว
อ่า
เออ
อ่ะแต่ละคนอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
เอออันนี้แต่ละคนดีกว่าอ่ะ
อันนี้น้องนิกกี้
อันนี้
อืม
ญี่ปุ่น
เชแพน
ญี่ปุ่นลายนะ
อ่า
นิกกี้นิชิโมระนิกกี้
นิกี้
อะไร
อันนี้น้องซันอ
น้องซันูอู
อืม
มือเสียงมันดี
น้องซันอูแบบ นี่ แบบน้องจองวอน
อันนี้ต้อง
น้องจองวอนเป็น leader
leader ของเรา
อ๋อคนที่เปิดล็อกเก็ตปะ
ยา
ใช
โอเค่
คนนี้พักซองฮุน
อ่า
เจ้าชายไอซ์สเกต
พ่อหนุ่มไอซ์แกตยา
ยานี่พัก
พักจงซอง
อันนี้พอจองอันนี้ในเจ
ซอง
นายเจ
ควบคุมหัวใจของเพื่อนหลายๆคนอยู่ตอน
นายเจ
ใช
นี้
่
ไม่จริงมึงอย่าใส่ร้าย
บ้าไป
น้องเจน้องชิมชายอน
อะไรเขาลิ้นพันไปแล้วอะ
ชิมใจยุน
ใจ
เฮ้ยเขาหล่ออยู่นะหล่อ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 
เขาหล่อ
คนนี้ก็หนุ่มออส
มากเลยอ่ะ
หนุ่ม
สูงปะ
หนุ่มออส
ออสหนุ่ม
ใช่ใช่
หนุ่มออส
ออสพี่เซิง
สูง
น้องพี่ซึง
พี่ พี่ฮีซึง พี่ฮีซึง
อ่า
อ่ะอันนี้เป็นพี่โตสุด
โอเค พี่ที่สุด
พี่โตโต
ปี
ประมาณน
2001
ี้
อ่า
2001
พี่ซึง
พี่ซึงนะ
ถ้าเอาแบบอย่างนี้เลยอะแล้วเห็นแล้วแบบว่ามันปึ้งในลูกกระตาไม่รู้ว่าเพราะสีผมหรือว่าเพราะอะไรแต่แบบชอบเออใช่แล้วก็อีกคนนึงที่รู้สึกว่าแบบ
ซองอู ปึ้งพี่ ปึ้ง สองหุ่น
สองคนแม่
ไม่ก็ฮีซึงไม่ก็จองวอน
เจ
มึงทุกคนและอีกี่อะ
<laughs> มึงไล่มาถูกชื่อเลยอะคนหนึ่งอะที่มันสะดุดตาคือคนนี้นะ
สองคน
เห็นไหม
คนนี้ด้วย
เ
เจ
เจ
จ
ใช่
มึงปักทุกคนไปเลยจบ
ไม่ก็คือแบบว่าถ้าแบบคนแรกก็คือคนนี้ไงแต่ว่าถ้าเห็นลงมาแล้วแบบว่าสองคนนี้เขาหน้าไงนะ
เขาบอกว่าคนแรกอะมักจะไม่ใช่
คนแรกมันจะไม่ใช่เมย์
มักจะไม่ใช่
มันจะเป็นเหลืองเมนมากกว่า
จะเป็นคนตกล็อกก็ด้อม
ใช่คนต่อไปนั่นแหละจะเป็นเมนมึงจริงๆ
อุ้ยนั่นชี้ไปแล้วเมื่อกี้สองสามคนนั้นอะ
โอเคทุกคนก็อย่าลืมฝาก comeback ครั้งนี้ของน้องๆไว้ด้วยเนาะ
ไปฟังเพลงในอัลบั้มด้วยนะคะทุกคนสำหรับอัลบั้มนี้ก็คือทำไมคุณอยากโปรโมทคุณอยากโปรโมท featuring กับน้องยอนจูนจาก T by T
อ่า featuring กับใครพูดไปพูดไป ชื่อเพลงอะไร
บ๊อบ
ไปฟังกันได้เอ้ยเปิดฟังเลยละกัน
โอเคไปฟัง อุ้ยพี่มันออกแล้วมาก
ล็อกจริง ลงดนตรีมาก็ล็อกมากเลยอะ
ร้องใครแต่ง ร้องแต่งเองปะ เสียงเบสเสียงอะไรแบบ
อันนี้เสียงใครอะ
ใครแรปอะ ล็อกจ๋าเลยอะ
ล็อกจริง
เบสนะทำงานหนักมากเลยนะ
พี่ยอนจุนแบบ
อันนี้เสียงใครอะ
ยอนจุน
เสียงหรือเจ
เสียงเจ
อุ้ย
หวานน้ำผึ้งออกหูเลยเนี่ย
ก็พอมาท่อนตรงนี้แล้วเบาลง
เสียงจองวอน
เสียงจอง
โอ้
เสียงเบสแบบ เบสเสียงเบสผมดีมากแบบ ว่าทำไมเราต้องชอบฟัง
มันจะได้เพราะว่ามันเสียงเบสแน่นไงเราก็เลยต้องมานั่งฟังเ
อยากได้ยินชัด
ต้องหนีมันทองต้องหนีมันก็จะหอนแมวนะ
แต่มันเสียงใครอ่ะแยกยากอ่ะ
เสียงเจเฉย
โอ้
แอบอยากเห็น stage แมว
จริงอยากเห็น stage
ถ้ามี stage เพลงนี้
กูบนค่ะ
กูบนเลยจริง
จริง
กูพร้อมแจกตังค์ ฝากไว้ฝากไว้โอเคประมาณนี้ก็สามารถไปตามฟังเพลงในอัลบั้มของน้องๆกันได้นะคะทุกคน
มีหลายช่องทางเลย
ใช่ ยังไงก็ตามไป support น้องกันได้นะคะ
ใช่รอรับชม stage น้องๆด้วยว่าจะมีเพลงไหนที่ได้มาทำ stage แล้วก็ได้มาทำ MV อีก MV หนึ่งด้วยว่า BLINK จะทำให้หรือเปล่า
ใช่ ก็มาลุ้นกันเนาะว่าจะยังไง
ใช่อย่าลืมฝากทำนี้ของน้องๆด้วยก็อย่าลืมไปปั่นวิวให้น้องๆนะคะ น้องก็ตั้งใจทำกันออกมาเต็มที่เนาะ
ใช่เฮ้ยรอบนี้มีเตด้วยที่มีเครดิตนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
เก่งมาก
เจเก่งค่ะ
โอเคเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆเพื่อไม่พลาด
กระดิ่งไงอ้าว
เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปต่อไปของพวกเรานะคะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย